สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ มาคุยกัน คือเรื่องปฏิบัติการโดรนครั้งใหญ่ของยูเครนนะครับ ที่เอ่อเจาะเข้าไปโจมตีฐานทัพรัสเซียแบบลึกมาก ๆ ด้วยวิธีที่เอ่อคาดไม่ถึงเลย
ใช่ค่ะ เป็นปฏิบัติการที่สร้างความประหลาดใจจริง ๆ โดยเฉพาะเอ่อความคิดสร้างสรรค์เรื่องวิธีส่งโดรนเข้าไป คือมันซับซ้อนกว่าที่เราเคยเห็นมาเยอะเลยนะคะ
ครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า ว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง ตั้งแต่ตัวระบบปล่อยโดรนที่แบบปลอมตัวมันเนียนมาก
อืม ใช่ค่ะ
เทคโนโลยีโดรน เอฟ พี วี ที่ใช้กลยุทธ์ไปจนถึงผลกระทบ คืออยากเข้าใจเบื้องหลังความฉลาดของเขา แล้วก็ความสำคัญของเหตุการณ์นี้ต่อสงครามยุคใหม่ด้วยครับ
ได้เลยค่ะ เริ่มจากระบบปล่อยโดรนก่อนนะคะ ข้อมูลบอกว่าวิศวกรยูเครนนี่เขาสร้างระบบปล่อยที่เอ่อภายนอกเนี่ยดูเหมือนกระท่อมไม้ธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ ติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกสินค้า
โห กระท่อมไม้บนรถบรรทุก ข้างนอกดูธรรมดามาก แต่ข้างในนี่สิครับ
ข้างในนี่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ คือมีการเสริมความแข็งแรง มีแท่นปล่อยโดรน ระบบชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็มีกลไกเปิดหลังคาที่ควบคุมจากระยะไกลได้
มีระบบป้องกันสัญญาณรบกวนด้วยใช่ไหมครับ
สำคัญเลยค่ะ มีกรอบป้องกันสัญญาณรบกวนด้วย เพื่อหลบการตรวจจับนะคะ
แล้วตอนใช้งานจริงนี่เขาทำยังไงครับ เอารถไปจอดไว้เหรอ
ก็ประมาณนั้นค่ะ คือเขาจะลำเลียงรถบรรทุกเนี่ยเข้าไปในเขตรัสเซียเลยนะคะ แล้วก็ไปจอดซุ่มใกล้ๆฐานทัพเป้าหมาย อาจจะในป่าในฟาร์ม หรือเขตอุตสาหกรรม ให้มันดูกลมกลืน
อ๋อ เนียน ๆ ไป
ใช่ค่ะ แล้วก็รอสัญญาณเข้ารหัส พอได้รับก็เปิดหลังคาแล้วก็ปล่อยโดรนพรึบออกมาพร้อมกันหลายลำเลย
โห เป็นการแทรกซึมที่แบบสุดยอดมาก แล้วตอนโจมตีจริงแหละครับ เห็นว่าเป็นปฏิบัติการใหญ่มาก
ใหญ่มากค่ะ แล้วก็ประสานงานกันดีมาก คือเขาใช้โดรน เอฟ พี วี นะคะ ที่คนบังคับเห็นภาพสดๆ เหมือนนั่งไปด้วยเนี่ย
ครับครับ เอฟ พี วี
ค่ะ มากถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลำ โจมตีฐานทัพอากาศอย่างน้อย ห้า แห่งเลยค่ะ ทั้งในไซบีเรีย ใกล้มอสโก แล้วก็แถวอาร์กติกก็มี
เป้าหมายหลักคือพวกเครื่องบินทิ้งระเบิด
ใช่ค่ะ หลักๆ เลยคือเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ พวก ทู เก้าสิบห้า ทู ยี่สิบสอง ทู หนึ่งหกศูนย์ ที่บางรุ่นนี่รัสเซียไม่ได้ผลิตเพิ่มแล้วนะคะ แล้วก็มีเครื่องบินเตือนภัย เอ ห้าสิบ ด้วย
ความเสียหายนี่ประเมินไว้เยอะไหมครับ
ทางยูเครนเขาบอกว่านะคะ เครื่องบินเสียหายหรือถูกทำลายไป สี่สิบ กว่าลำเลยค่ะ คิดเป็นประมาณเอ่อ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของฝูงบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ของรัสเซีย
ส สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี้เสียหายหนักมากนะครับ
หนักมากค่ะ กลยุทธ์สำคัญเลยคือ เขาปล่อยจากระยะใกล้มาก ไม่กี่กิโลเมตรจากฐานทัพเอง
อ๋อทำให้เข้าถึงเร็ว
ใช่ค่ะ เร็วมาก แล้วระบบป้องกันก็รับมือได้ยากมาก
แล้วเรื่องการควบคุมล่ะครับ ระยะไกลขนาดนั้น แถมยังอาจมีเรื่องการกวนสัญญาณหรือ jamming อีก
ใช่ค่ะ ควบคุมผ่านภาพวิดีโอเรียลไทม์นี่แหละค่ะ ส่วนหัวรบก็มีทั้งแบบระเบิดแรงสูงธรรมดา เอช อี แล้วก็แบบเจาะเกราะ Shaped Charge ที่ออกแบบมาเพื่อทำลายพวกยานเกราะโดยเฉพาะ
มีแบบอื่นอีกไหมครับ
อาจจะมีบางส่วนใช้ชนวนแบบหน่วงเวลาค่ะ แล้วก็มีข้อมูลน่าสนใจนะคะว่า เขาอาจจะใช้ระบบควบคุมผ่านใยแก้วนำแสงหรือไฟเบอร์ออปติกด้วย
Fiber Optic เพื่ออะไรครับ
ตัวนี้มันต้านทานการรบกวนสัญญาณได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ แต่ข้อเสียคือระยะควบคุมกับเวลาบินมันจะสั้นลงเยอะเลย อาจจะเหลือแค่ไมล์เดียวแล้วก็บินได้แค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเอง เทียบกับโดรนปกติที่อาจจะไปได้ ห้า ไมล์หรือ สิบ กิโลเมตร
อ๋อ แลกกันไป แต่ก็แก้ปัญหา jamming ได้ดี
ใช่ค่ะ แต่ก็มีวิธีอื่นแก้ jamming อีกนะคะ ที่น่าสนใจมาก
ยังไงครับ
คือเขาใช้โดรนอีกลำนะคะทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวขยายสัญญาณ บินอยู่กลางทางระหว่างโดรนโจมตีกับคนควบคุม
โห คิดได้ไงแน่
ค่ะทำให้สัญญาณมันแรงพอที่จะทะลุการรบกวนไปได้ นี่ก็แสดงว่าเขาปรับตัวเก่งมาก เพื่อเอาชนะมาตรการตอบโต้ของรัสเซีย
เป็นการปรับตัวที่ฉลาดจริง ๆ ครับ แล้วตัวโดรน เอฟ พี วี เองล่ะครับ มีอะไรเด่น ๆ อีกบ้าง
โครงสร้างส่วนใหญ่ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ค่ะ เบาแต่แข็งแรง มีมอเตอร์ สี่ ตัวใบพัด สี่ ชุด หมุนสวนทางกันเพื่อความเสถียร สมองกลก็คือเมนบอร์ด ส่วนที่หนักสุดก็แบตเตอรี่เนี่ยแหละค่ะ ให้พลังงานบินได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
แต่ถ้าติดไฟเบอร์ออปติกก็สั้นลงมาอีก
ใช่ค่ะ สั้นลงไปอีก ส่วนหัวรบ อาร์ พี จี ที่ติดไปหลักการมันคือใช้แรงกระแทกจุดชนวน แล้วก็ออกแบบให้สร้างลำความร้อนพลังสูงพุ่งไปข้างหน้า เจาะเกราะเข้าไป
เข้าใจครับ หรืออาจจะมีแบบอื่นด้วย
ก็อาจจะมีแบบที่กระจายสะเก็ดคล้ายๆ ลูกซองก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่าจะเอาไปโจมตีเป้าหมายแบบไหน
ครับผม ทีนี้คำถามสำคัญเลย ทำไมต้องเจาะจงโจมตีเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์พวกนี้ครับ
เหตุผลหลักๆ เลยนะคะ ตามข้อมูลก็คือ เครื่องบินพวกนี้แหละค่ะ ทั้ง ที ยู ยี่สิบสอง เอ็ม ที ยู เก้าสิบห้า ที ยู หนึ่งหกศูนย์ เป็นตัวหลักที่รัสเซียใช้ยิงขีปนาวุธร่อนถล่มยูเครนตลอดเลย
อ๋อ เป็นตัวยิงขีปนาวุธนี่เอง
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลเขายังจำลองภาพให้ดูเลยว่า อย่าง ทู ยี่สิบสอง เอ็ม อาจจะใช้โจมตีเป้าหมายสำคัญ ทู เก้าสิบห้า เหมือนเป็นศูนย์บัญชาการกลางอากาศ แล้วก็โจมตีโครงสร้างพื้นฐาน ส่วน ทู หนึ่งหกศูนย์ ก็ใช้ยิงขีปนาวุธร่อนพิสัยไกล การไปทำลายเครื่องบินพวกนี้ก็เหมือนไปตัดแขนตัดขาการโจมตีระยะไกลของรัสเซียโดยตรงเลยค่ะ
ถือว่าเป็นการโจมตีที่ส่งผลกระทบทางยุทธศาสตร์สูงมากจริง
สูงมากค่ะ มันแสดงให้เห็นเลยว่ายูเครนก็มีศักยภาพโจมตีลึกเข้าไปได้ แล้วก็พัฒนากลยุทธ์สงครามโดรนไปไกลมาก แล้วก็แน่นอนทำให้รัสเซียสูญเสียเครื่องบินราคาแพง ที่สร้างทดแทนยาก หรือบางรุ่นก็ทดแทนไม่ได้แล้ว
ๆ ครับ สรุปได้ว่าปฏิบัติการนี้เนี่ยสะท้อนความเอ่อความแยบยลตั้งแต่การซ่อนระบบปล่อย การวางแผนโจมตีด้วยโดรน เอฟ พี วี จำนวนมาก การแก้ปัญหาเรื่อง jamming แล้วก็ส่งผลกระทบต่อขีดความสามารถของรัสเซียชัดเจนมาก
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีประเด็นสุดท้ายที่น่าคิดต่อนะคะ คือแหล่งข้อมูลที่เราดูกันเนี่ย เขาชี้ว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดพวกนี้ โดยเฉพาะ ทู หนึ่งหกศูนย์ เนี่ย มันมีศักยภาพบรรทุก แล้วก็ปล่อยขีปนาวุธนิวเคลียร์ได้ด้วย
ครับ นิวเคลียร์
แล้วก็ความซับซ้อนของการเลือกเป้าหมายที่เป็นยุทโธปกรณ์ทางยุทธศาสตร์แบบนี้ ในสงครามยุคปัจจุบันนี้แหละค่ะ